จารุพัฒน์ พงษ์เลิศหิรัญนะครับหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งธาตุพนม City of Art แล้วก็ทำ Art Space ที่ธาตุพนม ก็ได้กลับมาอยู่นครพนม จริงๆก็เข้าปีที่ 5 แล้วครับ แล้วเราได้ทำ Art Space แล้วเราสนใจเรื่องราวของพื้นที่ว่านครพนมมีสิ่งเรียนรู้อะไรบ้าง แล้วพอเราเข้ามาพบมาเห็นหรือเดินทาง เราได้เห็นว่านครพนมมีทุกองค์ประกอบทุกอย่างครบเลยครับ วัฒนธรรม ศิลปะ ผู้คน สถาปัตยกรรม และประวัติศาสตร์ เราเลยสร้างพื้นที่เล็กๆ เริ่มจากท่าพนมก่อนครับ ก็เลยทำ art gallery แล้วก็เอาผลงานเด็กๆ หรือผลงานศิลปินบางคนที่ทำงานศิลปะ แต่โพสต์ได้แค่โซเชียล เราก็เลยเอาออกมาแสดงงานร่วมกัน แล้วก็เลยได้เดินทาง แล้วก็ได้มาเจอทั้งเด็กๆ เราทำพื้นที่ทดลอง เราเด็กๆมาสร้างงานศิลปะร่วมกันทั้ง ผู้ใหญ่และเด็กและหลายๆ generation ครับ เอามาทำงานทดลองร่วมกัน มีทั้งเดินถ่ายรูปบันทึกแสง ทั่วท่าพนมเลยครับ เราได้มีการสอนเรื่องการถ่ายภาพ แล้วก็มีโรงปั้นชัยวัฒน์ก็เป็นประติมากรรม ให้เด็กได้ลองประติมากรรมในรูปแบบของเขาเองในจินตนาการ แล้วเราได้เห็นว่า ความสำคัญเนี่ยพอได้มาเจอคคม.หรือได้มาทำร่วมงานกับกสศ แล้วเรารู้สึกว่า เราทิ้งเด็กพวกนี้ไม่ได้ครับ เราเอาเด็กทั้งนอกระบบและในระบบมาเรียนรู้ร่วมกัน มาแชร์ลิงกัน และเราได้แนะแนวเด็กว่าเฮ้ยศิลปะมันสามารถไปไกลได้ขนาดไหน ศิลปะมันสามารถหล่อเลี้ยงตัวเองได้ยังไง เราสามารถแนะแนวให้เด็กทั้งในระบบและนอกระบบได้ทำงานร่วมกันได้แชร์ลิงกัน ว่ามีไอเดียยังไง เชื่อมโยงกันแบบไหน แล้วเมืองเรามีความภาคภูมิใจยังไง เรียนรู้บริบทของเมืองได้แบบไหน ก็ได้ทดลองเอาเด็กไปทำ street art ก่อนครับ ได้เอาเด็กๆไปเชื่อมโยงกับผู้คนชุมชน แล้วก็เราได้เห็นมุมมองว่า จริงๆแล้ว ผู้คนในนครพนมอยากเปลี่ยนแปลงเมืองครับ แต่เราจะเริ่มยังไง เราก็เลยริเริ่มโดยการพัฒนาจากเยาวชนก่อน แล้วเราจะทำให้เยาวชนพวกนี้แข็งแรงได้ยังไง เราก็มาจัดกิจกรรมพวกนี้ครับเรื่อยๆเรื่อยๆ และเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาศิลปะเข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์อย่างเดียว เราสามารถเข้าไปหาผู้คนได้ง่าย เราก็เลยเอาเยาวชนพวกนี้ครับเป็นแรงขับเคลื่อนร่วมกันกับภาคทั้ง ภาคเอกชนและรัฐบาล แบบว่า ให้ทำงานร่วมกัน แล้ว เราได้เล็งเห็นว่าเนี่ยพื้นที่แบบเนี้ยมันเป็นพื้นที่ปลอดภัย มันเป็นพื้นที่ทดลองให้เขาได้ใช้จินตนาการ และได้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยสิ่งพวกนี้มันจำเป็นต่อในชีวิตเรา แม้ทั้งหมอก็ต้องเรียนอนาโตมีก็ต้องมีการสเก็ตกระดูกกะโหลก เพื่อ ในการแบบวินิจฉัยหรือทุกๆอย่างครับ สถาปัตยกรรมก็เป็นศิลปะพื้นฐาน แม้ทั้งศิลปะการใช้ชีวิต ผมก็เล็งเห็นว่าพวกนี้สำคัญ แล้วเราได้เดินทางต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ได้มาเจอคคมกลุ่มคมก็ได้รวมผู้คนนัก creator หลายๆคน แล้วก็ได้เจอลุงหน่อง ได้เจอหลายๆคน แล้วเรารู้สึกว่า พื้นที่พวกนี้ เราจะทำไงให้มันแข็งแรงมากขึ้น เราก็เลยเดินทางกันอย่างเงี้ยครับ ใช่ ก็อยากบอกให้นครพนมได้เป็นโมเดลแรก ที่เป็นพื้นที่เปิดและสร้างสรรค์ให้เยาวชนได้แบบเรียนรู้ได้เต็มที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ยังไง ผมว่า มันคือกำไรชีวิต มันไม่มีขาดทุน ถ้าเราเลือกที่จะเรียนรู้กับความรู้ ก็ฝากไว้หน่อยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ท่าพนมครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ครูพี่บูมนะคะ